ใครที่มาพักที่นี่ก็คือสามารถเก็บมะไฟ กินฟรีได้เลยนะ แล้วก็สามารถเอาไปฝากคนที่บ้านได้ แนะนำเลยที่นี่สวนนิต้าสวนผึ้งของเรานี่เอง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
นี่ดูจากวิวทิวทัศน์ข้างหลังวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวที่สวนผึ้งอีกแล้
ใช่ครับที่นี่ก็สถานที่ชื่อว่าสวนนิต้าซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เที่ยวแนว
ว สวนนิต้า
Camping แล้วก็มีบ้านพักเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยจะพิเศษกว่าที่อื่น
ครับผม
จากที่เคยไปมา เพราะว่าได้ยินมาว่าที่เนี่ยเขามีต้นมะไฟด้วย
ใช่ครับซึ่งมีต้นมะไฟแบบเยอะมากแล้วใครที่มาพักที่นี่นะฮะก็คือกินฟรีนะ
สามารถเก็บกินได้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมว่ามันจะมีต้นมะไฟจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ
บา
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึง
ย
ไป นี่ค่ะทุกคนสวนมะไฟคือใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็มีหลายต้นมีแบบว่าเป็นไร่ได้เลยอะแล้วเขาก็บอกว่าเราอะสามารถเก็บกินฟรีได้เลย นี่ เก็บมาแล้ว แกะก่อน แกะยังไงเนี่ย เอ้ามันยังไม่สุกอ่ะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3แล้วนะฮะซึ่งข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินตอนนี้เราก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่นะวันนี้เมนูเล็กๆน้อยๆก่อนจะเรียกว่าเอาเดิร์ฟก่อนมีอะไรบ้างวันนี้
มีผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมู
แล้วก็มีไข่เจียว
ชิ้น เอาเลยเหรอ
จานเบสกำลังทำอะไรอยู่จานเบส
หั่นหมูครับพี่
เศษหมูสับ
กะว่าจะทำหมูแดดเดียวด้วยแต่ทีนี้แดดไม่มีก็เลยไม่ทำแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันแล้วกันว่าหน้าตาอาหารของช่วงบ่ายเราจะเป็นยังไงบ้าง
นี่อาหารของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อดใจไม่ไหวกินกันไปเยอะแล้วด้วย
มีอะไรมั่ง
น่องไก่ทอด แล้วก็กะเพรา แล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ผัดผัก
พิเศษ แล้วก็ผัดผัก
นี่ผมถามไปนะดูรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อย
ค่ะทุกคนตอนนี้ดูบรรยากาศสิ เราเข้ามาอยู่ด้านบนแล้วนะคะของสวนนิต้านะคะ คืออยากจะบอกว่าที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่กางเต็นท์เท่านั้นนะคะ เขามีห้องพักให้ด้วยดูสิ นี่ ห้องพักนะคะ พักได้ 4 คนนะคะ 1,500 บาทพร้อมอาหารเช้า อยากให้ทุกคนดูวิวสิ คือข้างล่างอ่ะเป็นธารน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ ไปดูวิวที่นี่ว่ามันจะสวยจริงๆ สมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ ไปชมกันค่ะ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นที่เราต้องประกอบอาหารช่วงเย็นกัน
ทำอาหาร ค่ะ
นะครับ นี่จากด้านหลังพ่อครัวเรา พี่นัทเนี่ย ฝีมือการคั่วข้าวคั่วนี่ไม่ธรรมดา
การเคาะกระทะมันจะเป็นเทคนิค
ใช่
ถ้าใครทำกับข้าวอร่อยจะเคาะกระทะเสียงดัง
เหมือนอินเดีย โอ้โหเคาะทั้งวันนะ
<laughs>
ปีนแล้วก็มีนกหวีดนะรถบีบแต่รถปีนป้านอะไรเงี้ยอันนี้กำลังคั่วข้าวสารเสกนะฮะ เพราะว่าเราต้องมีการป้องกันหน่อยอะไรเงี้ย
ทำไม
โอเคครับตอนนี้นะเมนูอาหารเย็นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนี่พี่นัทกับพี่แนน กำลังทำการเทสกันอยู่ว่าผ่านหรือเปล่า เป็นจิ้มจุ่มนะขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนครับเดี๋ยวช่วงเช้านี้นะเราจะพาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศรอบๆของสวนนิต้าแห่งนี้แล้วกันนะครับ ว่า บรรยากาศในช่วงเช้าอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนี้นะฮะก็เป็นส่วนของเต็นท์เรานะครับเมื่อวานเราไม่ได้ลงไปกลางด้านล่างนะกลางด้านบน เพราะว่าด้านบนเขาจะมีเป็นแบบ เป็นเทเลที่ยืดออกมาทีหนึ่ง มีสำหรับไว้กินข้าวด้วยแล้วก็เอาไว้กางเต็นท์ด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานเราเห็นว่าด้านล่างมดมันค่อนข้างเยอะนี่อันนั้นก็จะเป็นของ เต็นท์ของพี่นัทแล้วก็เต็นท์ของ พี่หนูนะจะอยู่ ด้านล่างของเกาะตรงน้ำตรงนั้นเลยนะ เราเมื่อคืนก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะก็คือฝนตกครับทุกคนครับทีมงานเราก็เลยเต็นท์กันขึ้นมาตั้งนี่พอดีเมื่อวานมีคุณป้าที่ดูแลสถานที่ใจดีมากๆนะฮะบอกว่าไอ้หนูเอาเต็นท์มาตั้งใต้ถุนบ้านนี้เร็วกลัวเดี๋ยวน้ำป่ามันจะมาอะไรประมาณนี้ ก็เลยเอามาขึ้นมาตั้งด้านบนเพราะว่าเต็นท์ทีมงานเรามันกันน้ำได้ไม่100%
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
ดีจำเบสเลยฮะยามเช้าที่สดชื่นนะวันนี้ดูหน้าตา
ไม่สดเลยนะ
สดชื่นไงเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แม่งฝนตก ไอ้งามไส้ตกไม่มีใครปลุกสักคนเปียกแม่งครึ่งตัว
แต่ดีที่ป้าที่นี่เขาใจดี
เออป้าเขาใจดีมากครับคือเขาไม่ได้สนเลยเขาสนความปลอดภัยเรามากกว่าเขาบอกให้เราขึ้นมาเลย
อ่า บอกไอ้หนู
ขึ้นมาให้เรียบร้อย
ย้ายของขึ้นมาข้างบนให้หมดเลย
ย้ายของขึ้นหมดเลย
ไอ้ข้างบน
ให้อยู่ลานปูนให้อยู่ในร่มทั้งหมดเลยครับ ไม่ได้ติดว่าเราจะ จ่ายค่าอะไรหรือไม่เขาให้เราขึ้นย้ายขึ้นมาเลย
โอเค ตรงไหน
ดีตรงนี้มากครับดีมาก
ตรงไหนล้มๆนี่ไอ้หนูจับไปเลย
ใส่ได้เลยครับ
ใส่ได้
ไม่เขาไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไร
ใช่
ถ้าจะขึ้นไปนอนบนบ้านก็ได้ครับแต่ผมไม่นอน
ใช่เพราะว่าถ้าขึ้นนอนบ้านเสียอะไร1,500
1,500ทันทีครับ
โอเค
ปวดขี้ขี้ก่อน
ไปเฮ้ยเดี๋ยวดิคุยก่อนดิ
ปวดขี้เดี๋ยวไปเฮ้ย
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย เมาตกรถเมล์ร้องยังหมา
ทีนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่หนูหน่อยที่พี่หนูก็เป็นคนเดียวเลยที่เอาเต็นท์มานอนตรงกลางน้ำ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพี่หนูสบายดีไหมเมื่อคืน
นอนสบายมากฟังเสียงธรรมชาติครับเสียงน้ำ
ฟังเสียงน้ำแบบล้อมรอบเลย
ใช่ครับน้ำไหล ทั้งคืนนะครับมันอยู่ใกล้อยู่แล้ว
เพราะว่า
ใกล้ธรรมชาติ
ผมเชื่อว่าไอ้ตรงที่พี่หนูอยู่เนี่ยนะน้อยคนที่จะเอาเต็นท์มากางตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเอาเต็นท์มากางตรงนี้ส่วนมาก จะเอาพวกเอาโต๊ะมานั่งกินข้าวกันอะไรกัน
ใช่ครับ
แต่เราเอาเต็นท์มากางถ้าใครมาที่สวนนิต้านี้ก็ลองเอามากางตรงนี้ดู
อาจจะเป็น signature
signature ของที่นี่เลย
ใช่
โอเคครับ ครับผมช่วงนี้นะฮะ กำลังประกอบอาหารในช่วงเช้าวันนี้ก็จะเลือกเป็นเมนูข้าวต้มหมูสับสับสับ
โอ้โหมีโคด้วย
โดยเชฟเบสนะฮะตอนนี้ก็ได้ทำการสับหมูนะ สับหมูได้แต่อย่าสับนิ้วตัวเองแล้วกัน แล้วก็ผู้ที่ตื่นเช้าอีกคนหนึ่งก็จะเป็นน้องพีของเรานี่ น้องพีก็จะมาช่วยในการเคี่ยวคนข้าวต้มหมูสับของเรา เพื่อให้ทุกคนได้ริมรสกันนะครับผมนี่ บรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างทุกคนนะ ว้าว บรรยากาศดีมากๆนะก่อนที่เราจะกลับบ้านกันโอเคครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขอไปทำข้าวต้มหมูสับก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้รับประทานกันก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม
Okay.
1 hour later.
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านกันนะฮะเล่นน้ำไปก่อนนะเพราะว่าช่วงเช้าเนี้ยน้ำแบบเลยว่าน้ำเย็นมากเป็นอากาศดีโคตรเลยแนะนำเลยนะฮะใครที่จะมาที่นี่ สวนนิต้าครับทุกคนครับไปเดี๋ยวช่วงนี้เราขอไปเล่นน้ำก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราเข้ามาที่ลำธารลอยแล้วฮะ น้ำแบบบอกได้เลยว่าน้ำเย็นมากนะสดชื่นอ่ะได้เลยนะใครที่มาเล่นคือสดชื่น ดูด้านหลังของเราเลยฮะบอกได้คำเดียวเลยว่าวิวสวยแนะนำเลยใครที่ชอบเที่ยวแบบแนวธรรมชาติแบบนี้นะกับน้ำเย็นๆยิ่งมาในช่วงหน้าร้อนนะบอกเลยเลยทุกคนนะสดชื่นแน่นอนวันนี้นะครับผม แนะนำเลยที่นี่นะฮะสวนนิต้าเป็นอีกที่หนึ่ง
A few minutes later.
นี่ค่ะทุกคน ข้างหลังเรา มันก็จะเป็นสวนมะไฟของที่นี่นะคะ คือเยอะมาก คือคุณลุงเจ้าของสวนนะเขาบอกว่าคือถ้าเราอยากจะกินอะเราก็สามารถเก็บไปทานได้เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าในสวนเนี้ยมันจะมีเยอะขนาดไหนอยากจะบอกว่าเยอะจริงๆ ไปดูกันค่ะ โอ้ยทุกคนดูดิเยอะมาก มีทุกต้นคือแบบเยอะมากๆค่ะ แล้วก็นี่เลยมีคุณลุงเจ้าของสวนเขาช่วยเก็บด้วย สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
นี่
ไฟปีนี้มันกระทบแรงลูกมันถึงได้ฝ่อเยอะ ถ้ามันไม่กระทบแรงเดือนกุมภาเดือนมีนาก็ น่าจะได้เยอะอ่ะลูก
แต่นี่ก็เยอะมากเลย คือลุงใจดีเก็บให้ด้วย ช่วยกันเก็บ นี่ทุกคนข้างหลังเรานะคะ คุณลุงกับน้องกำลังช่วยกันเก็บอยู่ เยอะมากรอบตัวเลยอ่ะ นี่ต้นเดียวทุกคน เยอะมาก ดูนี่ อันเนี้ยแค่ต้นเดียวนะ แล้วทุกคนดูดิยังไม่รอบนะเนี่ย แล้วมีอย่างเงี้ยทุกต้น เยอะมากเลย ค่ะทุกคนนี่ตอนนี้บรรยากาศเห็นไหม จากที่ให้ทุกคนมาชมสวนมะไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
นี่เราก็กำลังจะ
กลับบ้านใช่
กลับและ เราขอมาปิดคลิป ท่ามกลางมะไฟ
อยู่ในสวนมะไฟแห่งนี้นะครับที่สวนนิต้าเพราะว่าพอดีคุณลุงกับคุณป้าเขาใจดีมากๆเลยที่ดูแลสถานที่นี้อยู่นะให้เก็บมะไฟฟรีนะฮะเอากลับไปฝากที่บ้านก็ได้
ช่วยเก็บด้วย
นะครับ <laughs> ครับผม
ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะ สวนนิต้าสวนผึ้งนะคะ
ใช่ครับ
จังหวัดราชบุรีใกล้ๆนี้เอง ค่ากางเต็นท์คนละ100 บาท
ถูก
เท่านั้น
ถูกมากครับทุกคนแล้วก็จะมีบ้านพักด้วยบ้านพักจะราคาหลังละ1,500 บาทพักได้4ท่านถ้าเข้าเกิน4ท่านก็คือเสียคนละ100 บาทเท่านั้นทุกคนฮะนำอาหารมาทำกินเองได้เลยสบายๆแล้ว
ใช่ห้องน้ำที่นี่ดีมาก น้ำแรงมาก และเป็นห้องน้ำที่แบบสะอาดอ่ะ
ใช่สะอาด
คือเขาดูแลตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับผมแนะนำเลยแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใครที่จะมาเที่ยวสไตล์ Camping หรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะที่สวนผึ้งตะนาวศรีแห่งนี้เลยสวนนิต้า
เราสองคนนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ
ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์สวนนิต้าไว้ให้แล้วกันส่วนโอกาสหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับ
เจอกันทริปหน้าค่ะทุกคน
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Have you ever met someone you could not get my time?